เอามาแล้วมีหดตัวไหนยัง
ขยังบ่
อืม
โอ้พอกี่คือบ่ฮู้
ยังไอ้
หุ่นครับผม
เอาบอกไงเงาเลย
เอ อ คนนี้ต้ม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่สิบสามแล้วเนาะจ้าสิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพามาเลาะหัวเลาะสวนเนาะ
แม่นครับผม
เลาะไฮเลาะน้ำไฮจ้ะพี่น้อง ก็ว่าสิมาเลาะเบิงนอคาหนอใหม่นอหยังเนาะ
ครับผม
หาเบิงแนวกินแนวอยากหั่นละจ้ะน้ำหัวน้ำสวน กะ จักสิได้สิมานหยังแน่กะไปตามรุ่นตามช่วงกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้ะ หลังจากที่เมื่อคืนนี่ฝนตกลิ้นเนาะ
แม่นครับผม
ฝนตกลิ้นเบิดคืนจ้ะพี่น้อง ตกหอดยามมื้อเช้าจนสายค่ะจนเกือบเที่ยงพุ่นละจ้ะจังค่อยเช้าจ้ะ ก็ไปรุ่นไปชมกับแม่กิ๊กจ้าว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับผม มันนี่พามาเลาะไห้เลาะสวนครับผมมาหาเลาะเมืองนอคานอคิงครับผม จักสิพอนอหยังครับผม เพราะว่าฝนก็ฮอตหยุดตกก็เพิ่งออกมาครับออกมากับบ่ายโมงครับผม ฝนหยุดตกก็เที่ยงครับ ประมาณเที่ยงนี่แหละครับผม
ก็สิพาเบิ่งนอคาล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเป็นคาปลาเนาะ
เป็นคาป่าคาบ่ได้ปลูกครับผม
คาปลาเกิดน้ำน้ำขางให้มีอยู่ได้ไอ้ มีอยู่นี่ไง โอ้ยตะนองงามๆไอ้
ตัวนี้คาป่าคาธรรมชาติด้วยครับผม
เห็นไหม คาปลาพี่น้องมีตะนองงามๆอยู่เด้ เอาบ่ได้ว่าเบิ่งจังอุ้ยอีหยังล่ะเนี่ย เฮ็ดบ่ โอ้ย
เฮ็ดเอง
เฮ็ดอีหยังบ่เนี่ย ฝนหดตะตกเฮ็ดอีหยังละออกนี่ เป็นไข่ตะเปาะตะแปะอุ้ยเป็นตะย่าน
บ่เองจะไปลองต่อ
บ่ได้ว่าสิลองเด้เบิ่งในค่ะพี่น้อง
ก็รอลุ้นเบิ่งล่ะครับผมอีกจักอาทิตย์หนึ่งสิมีฝนบ่ครับโอ้สิมี
เบิ่ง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 
เห็ดเกิดบ่ครับผม
เบิ่งเนาะค่ะมันจะงามแท้อ้าย
อุ้ยงามเนาะ
งามงามงามถอนเลยเด้อ ถอนขาได้บ่ได้ถอนแนวอื่น
<laughs> เป็นนอคาปลาเขาเอิ้นแนวนี้ครับผม
หาปลาเกิดเองจ้ะ
อุ้ยงามงาม
อุ้ยเฮาบ่ได้เบิ่งหรอกก่อนเฮาว่าจะบ่ปลูกเนาะ
แม่
ถ้าถ้าปลูกยังบ่ยาวปานนี้ <laughs> หาปลารอบก่อนเฮาบ่ได้เบิ่งเลยพี่น้องฮะ นี่จ้ะมีหลายอยู่จ้ะพี่ แต่มันอยากหกแน่เนาะ
หกแล้วครับเขาจะเอิ้นคาปลา <laughs>
พอกิ๊ก
<laughs>
พอกิ๊กจะถอนบอ
โอ้หัวเพิ่นก็งามเนาะ
ถอนบอพอกิ๊ก ให้แม่กิ๊กไปตากล่องพอกิ๊กจะถอนบอมันหกหกนี่หา อืมงามเลย
ไม่จิกถอนละคือแฮง
อุ้ย
งามคักแฮงครับผม
สวยมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ
อืม
ต้นสีหมานในตัวหลาย พี่น้องมึงนะต้นนี้แห้งยาว อึ๊บอึ๊บหก นี่จ้ะ โอ้ย
โอ้
หัวออกมานะ
ยังอ่อนอยู่เด้อครับเพิ่นมีใบซ้ำนี่นะครับผม
อ่อนอ่อนอ่อนค่ะ เอาหนอกก่อน เห็นได้บ่หลาย หก เป็นคะแนนตัวไหนนะ อืม เพราะว่าแย่ไข่มดก็แย่บ่ได้ได้จากฝนตกเนาะ
แม่นครับ
ห้างมดเปียกจ้ะพี่น้อง
นี่ว่าทางใน
เวลาเห็นอีกบ่ให้
จ้ะ
นี่อยู่ฝั่งผุนบ่ผุนเนาะไม่ไหน
อยู่ฟังผลแปลฟังผลเมื่อกี้
นี่
หมุนเลยบ่
เอาเลยล่ะค่ะ เวลาเถอะ เราบ่เห็นมันเนาะ
บ่เห็นเนี่ย
หมุนเลย ไปสิถอนออกไปให้เบิ่ง เออเออเออ ค่ะนี่เพิ่นจะเกิดเองเนาะตั้งแต่ เกิดแต่โดน
ตั้งแต่ป่ายังหกพุ่นครับผมบ่ทันได้เป็นไร่เป็นสวนพุ่นครับผม
แม่นจ้ะ อุ้ยกอเดียวได้นี่อ่ะ
อืมครับ
มันฟังผลว่ามันยังอีกบ่จักสิไปเบิ่งบ่ทางมันหกนะจ๊ะพี่น้อง
ไป
นี่จ้ะ
ไปเบิ่งฟังผลไป
จ้ะ อีกอีกกอนึงจ้ะพี่น้อง
ตัวนี้ก็เป็นคาป่าคือกันเด้อครับ
กอมันจะได้หลาย ขาป่าเหมือนกันจ้ะ น้องงามเลยจ้ะพี่น้องเออเออเออ มดแดงก็มี เข้าไปได้แย่เพิ่นจะมานำมากัดเฮา
หลายอยู่ครับ
เออเออเออ อืมหูหัวเพิ่นขึ้นนำ
หัวก็
หัวเฮาก็ไปไว้
หอมเด้อครับเพิ่น
เอาไปไว้ตำเจียวเนาะ
แม่น
เอาไว้ใส่ต้มไก่ ต้มไก่ต้มปลาใส่ตำเจียวนั่นค่ะ อู้ นี่สวยแฮง
งามเนาะ
อืม
บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อครับผม
เฮามากะว่าเพิ่นบ่ทันได้ปรุงนี่ค่ะ ค่ะเบิ่งตะคาตะของในคู่สา ยังบ่ยาวซ้ำนี่เด้ค่ะคาบ้านที่เฮาปลูก อันนี้ขาป่าสวยกว่าเปิดแล้วมันบ่
เบิดแล้ว
เอ้ยไม่น่ายังอยู่ไอ้พุ่นเป็นกอเพิ่นไปเลยได้พุ่นพุ่นพุ่น
อยู่ไหนบ่ เออค่อยรอเบิ่ง
นี่จ้ะ
เอ้ย
เนาะ ขาปลานะคะ
งามๆครับผม
นี่จ้ะ
มดแดงก็มีน้ำใบข่าพี่น้องบาด
อืม นี่เห็นห่างน้ำใบขา ตัวนี้เนาะสันเอาไว้เพิ่นเนี่ย
ข้างในนี่มันคิดกันเลย นอหนึ่งนี่นี่ฝากนอ
ใช่บ่ ตรงนี้บ่
แม่น โอ้โหบ่ได้กัด
อือฮึจับตะกล่องนำบ่
กัดกัด
เพิ่นก็บ่เสียเปรียบกันเนาะกัดตะกล่องนำพี่น้อง
กัดหลายพอบ โอ้ยเขาไปยืนทับห้างมันมามาออกมาซะก่อน
ออกไปไหม ตอนนี้มีอยู่ไอ้ บางกอเพิ่นก็บ่ทันได้ปรุงน้องค่ะ
แม่นฝนฮอตโตกครับผม อันนี้เพิ่นเป็นดินซุ่มแน่เด้ครับผมมันเป็นห้อง
อืม สิวางไว้ก่อน แม่นหยังตัวแม่นหยังพี่น้อง
จะพายกระตาจักเสียมหน่อยบ่
<laughs> เอาเลยเด้ โอ้
ครับเป็นคาปลาด้วยครับบ่ทันเป็นคาปลูก
ป่าเกิดเองตามธรรมชาติแต่สมัยใดสมัย
แต่สมัยพ่อแม่ยังอยู่ครับผม คาปลา
บางหมองเพิ่นเอิ้นค่าหยังค่าลิง
คาลิง
ค่าปลาบ่เอิ้นค่าลิงจ้ะ
เมื่อวาน เลยข้างหลังเมื่อกี้นะเห็นไหม โอ้อากาศอบอ้าวแห้งครับเป็นแต่ฝนมาอีกแห้งมื้อนี้
มาอีกแล้วไม่คิดว่าอามาแท้ๆแน่นอนเลย
มาได้เก็บเห็ดไข่แน่เนาะครับ
มาได้จับอึง <laughs> ขันมาแห้งได้จับอึงไอ้
จับอึ่งเก็บเห็ดแหละ
ข้างในมีอีกบ่นี่ มีกออยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีนอบ่จ้ะพี่น้อง ตามไปเบิ่งน้ำกันอีกค่ะ น้ำเตย
<laughs> ได้หลายเติบแล้วครับผมถ้าบ่พอก็สิไปเอา
เลาะเลาะเบิ่ง
ข่าอยู่หนองสาเนาะ
แม่นจ้ะ
ข่าปลูกไว้ที่นี่ครับผม เอาไปแกงร่วมๆกันนะครับผมมื้อนี้
อ๋อมาเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง
หน่อไม้
มีแหนงอยู่
อยู่ข้างห้องครับผม
มีแหนงอยู่ไอ้
หน่อไม้เป็นหน่อไม้กิมชุงนะครับนี่กิมชุงหรือกิมชุง
กิมซุงกิมซุง
กิมชุง สิมีหลายพันธุ์เลยครับหน่อไม้ที่ เพิ่นโป่งหนาแหลงนี่ครับผม
โอ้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 มีแหนงไอ้แหนงงามๆเอาแหนงตัวนี้ล่ะ
เอาสิไปแกงใส่กับหยอดข่าพอดีแหละครับผมข่าอ่อน
แกง แกงเซ็ตๆนี่หักโปะๆเลยจ้ะอีกอีกไอ้แหนงนี่งาม นี่ในในเด้ อืม
โอ้
อุ้ย
มันคือมีขน
เอาใหม่ก็มีขนตัวไอ้
อืม
แปลกแล้วน้องใหม่มีขนอืมสองแหนงงามๆเลยจ้ะ มันนั้น บ่มีเลยจ้ะ
บ่มีเนาะ
จ้ะไปหาเบิ่งกออื่นอีกเทื่อมี ตืมกัน
นี่เด้โอ้ถ้าเป็นเตาขึ้นนะครับ
เตาน้อยๆเอาไว้เพิ่นไง
ครับไปหา มารอเบิ่งข่าอีกครับผม
เราเบิ่งค่า
ในคู่สา
ค่าบ้านเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นข่าบ้านครับผมที่ปลูกไว้
ค่าบ้านค่าปลูกมีบ่เนาะบ้านพี่น้อง นี่แหนงนอหนึ่ง
มีบ่
คือบ่ยาว
เด้ข้างในนั่นเลยที่ที่ยาวกว่า
มีซองบ่อะ นี่บ่
แม่น
ตอนนั้นก็จังเห็นเป็นแดงๆบักหลายนะพี่น้องเพิ่นว่าลกคือกันบ่ <laughs> คือบ่ทันยาวบ่
โอ้โหเด้อ
เอาอย่างนี้ก่อนว่าแล้วใส่ถุง มาใส่
มีบ่ทางนั้น
ค่าค่าบ้านนี่บ่ทันได้ยาวคือค่าปลาเนาะ เว้นอยู่หลายมื้อเติบเลย
เพราะคู่ขาเพิ่นแห้งกว่าน้ำหองเด้
เว้นอยู่หลายมื้อเติบแต่บ่ยาว แต่ก็อวบหมอง งามอยู่เนาะ น้องสวยๆ
เอาพอได้เติมกัน
ยังเห็นอยู่นี่นี่ดิ ลายตาเลยดิ <laughs> ฝนตกแต่ว่าเอาจ้ะพี่น้อง
มันสิมาซ้ำอีก
ฝนตกแต่ร้อนเอา
มันสิมาซ้ำอีกพอได้เฮ็ดออกครับผม ถ้าซ้ำออกอยู่ครับเฮ็ดถ้าบ่ซ้ำก็บ่แน่ก็รอลุ้นนำกันล่ะครับผม เพิ่นก็ตกเบิดคืนอยู่ ยามมื้อเช้าก็จนเที่ยงจั่งเช้าครับผมลิ้น
ตกบดคืนแต่ตกโปรยโปรยตกบ่แห้งบ่หนักจ้ะฝนบ่หนัก แต่ว่ากระดินซุ่มเนาะ ซุ่มซุ่มเลิกเติบจ้ะพี่น้อง
เอาได้บ่ตัว คือสั่นเลย
ยัง บ่สั่นเล็กก็ทำหมอเด้ มันของบ่อวบซื่อๆอ้าย มันไม่ได้สั่นเด้ มันโผล่บ่ยาวมันก็บ่ได้สั่นเด้นั่น
อืมพอดีพอ
แม่น อืม
ฝนตกมาบัดนี้ ข่าขิงก็สิได้ปลงอย่างดีแล้วครับผม
ถามกันเนาะ ถ้าฟังอยู่ตั้งโดนว่าพ่อกิ๊กสิบอกหยัง ว่าสิพ่อกิ๊กสิเว้าถูกบ่ รุ่นว่าพ่อกิ๊กสิเว้าถูกบ่
นี่ตินี่เท่านี้ติ
สิเว้าหยังเนาะแม่กิ๊กบ่ บ่ถูกบ่เนาะ ยกให้ตามนั่นล่ะนี่เด้
ระวังหญ้าคมเปล่าเด้อ
ถ้าฟังอยู่
หูดบาทเดียวว่ามันใบมีโกดมาเด้อครับ
ย่าพวมเปล่าคุมป่าบ่ไอ้
คมคม
คมบ่ อึ๊บ
คันบ่คมบ่เข้าเด้ เขาเอิ้นว่าหญ้าคมเปล่า
มันยัง ไม่พอเสียงต้องเปิด
นี่บ่
เบิดแล้วเนาะ
เบิดเลย
เบิดแล้วจ้ะ ได้หลายเติบแล้วล่ะเนาะค่ะ หาแหนงมาใหม่ใส่อีกเนาะ
สมมุติ แม่น
เกี่ยวอยู่ก่อน
ไปรอเบิ่งแหนงหน่อไม้ครับผม
อันนี้บ่เอาดอกจ้ะบนบ่งาม อันนี้สวยๆ โอ้โอ้ไหน
ไปรอเบิ่งแหนงหน่อไม้ครับผม
นี่ตัวนี้งามเลย
บัดเทื่อเพิ่นมีแหนงมีหน่อโป่งขึ้นมาใหม่ฮะ
งามอยู่เลยตัวนี้
งามก็เอาสิ
ไม่ใช่เอาเองดอก
เห็นเพิ่นที่งามเอาอีกก่อนครับผม
เห็นงามเลยพี่น้องเตรียมเอามาอยู่บ่ได้ครับ นี่
โอ้ยบ่ได้ซับดอกอันเนาะค่ะ
นี่มันเป็นงามจ้ะ ตามคาปลาเลย อึ๊บ อุ้ย
แต่หกแน่ครับผม
เอ้ย เป็นหยาพร้อมเนาะ อืมเนี่ยตามคาปลาเลยจ้ะ อีกอีก งามเลย หยาพอ อืมคนน่ะ ต้องเอาเนาะก็ มันสีเสีย
นี่อีกบ่
นี่อีกหลายอยู่เด้อ
ว่าสิไปซับหน่อไม้เห็นคาแนมลงมาตัวนี้มันหกหลายครับมาเปิดเบิ่งจังเห็น
รอบก่อนหกอาทิตย์เนี่ยบ่เห็น
ตัวนี้ก็บ่เห็นแล้วครับมันหก
ลูกสาวหลามักแห้งเลยลูกสาวลองไหม แต่ลูกสาวก็มักเบิดสุคนหั่นล่ะพี่น้องมักกินเบิดสุคนแต่ หมออันไปเฮ็ดงานหมอนั่นมัก บ่ทันได้อิ่มปานใดอยู่แต่กลับไปเฮ็ดงานก่อนแล้วจ้ะ แต่เพิ่นก็ได้กินแล้วล่ะเนาะ
แม่น
นี่อ้ายตรงนี้
เออคมลงแน่
นะ
คมมาเพียงให้แน่
เห็นบ่
อู้งามอีกตัวละ
งามเด้
เออ
เอาเบิ่งคักๆบ่เห็นแล้วก็หกเนาะ อือ บ่ได้ปลูกอยู่บ้านนะพี่น้องปลูกอยู่สระ คือบ่ได้ดูแลเพิ่นธรรมชาติเลยจ้ะ อ๋อ เออเออเออ สามนี่ อืม
โอ้
สาม
หมกดีอยู่เนาะท่าน
อวบดี อวบดี อวบอวบอวบนี่แหละอีก
หน่อมุกๆกันเด้
อืมเห็นบ่ อืม
ไปแล้วน้องนอนนี่ไปหาเราเบิ่งหน่อไม้
ฝนตกแล้วนี่แห้งสิป่งดีพี่น้องครับเพิ่น
นี่เป็นซุ่มซุ่มเลิกเติบอยู่ครับผม แต่คันฝนซ้ำมาอีกนี่ก็สิดีอยู่แต่ว่าคันบ่ซ้ำมาคันแดดร้อนๆแล้วออกก็ย้านเพิ่นแห้งไปเลยครับ เพราะว่าเดือนหายังควงหนาอยู่
บ่เห็น ก็ขออภัยด้วยจ้ามันจิกหมุนเลย หมุนท้อนอย่างเดียวเลยจ้ะ บ่ให้พ่อกิ๊กหมุนน้ำดอก หมุนผู้เดียว นี่เอาหลายหลาย คาปลาเนี่ยคาบาทเนี่ย
อืมบานนี้
หลายหลายหลายกินอยู่ดอกมาที่นี่
กินกินบ่เบิดบานพี่น้อง
พูด
อาศัยว่าเอาไปได้หลายปอกออกอะ
บอกแล้วก็ว่าได้หลายปานใดเด้เนาะ
พอดี <laughs> พอดีแกงนะครับผม
โอ้คาบ้านกับคาปลากับสูสีกันหลาย
ความงามเนาะ
ความงาม ไป
ไปครับผม
ใส่กันมั้ง
เอาใส่กันเลยกับข้าวปลา
โอ้เดือดร้อน
โอ้ยหอนหลายครับพี่น้อง
ตายังเล่งมาอีกอยู่
ปุ่นครับ บานนี้ ตัวนี้ข้าวปลาที่หามา
ของบ้าน
ตัวนี้ของบ้าน
ของปลูกนะคะอันนี้ของป่า
ของปลายาวกว่า
ของของยากกว่าบ่
เอาใส่กันเลย
อันนี้คือเอาใส่กัน โอ้หอมแฮะ
แต่คันฝนตกแต่หัวปีเนี่ยเนาะ
กระปุงเป็นหัวปี
เพิ่นก็สิโป่งดีกว่านี้อยู่แล้วครับ
แห้งมาใหม่เขาก็ได้สองเนาะ
แหนงหน่อไม้สองหนองสองแหนง
นะฮะไปฮะ
<laughs> สิพาขึ้นไปเบิ่ง หน่อไม้อยู่บ้านเนาะ โอ้โหเต็มถุงผายเลยพัน เออ ผลครับผม
แบบสวยเลยจ้าแบบสวย
งามแห้งครับมื้อนี้
เมื่อกี้ก็มากแห้งขนาดด้วยจ้ะนี่เนาะค่ะในลวกกินกับปนกับหวานหวานเนาะ
เออ แม่นครับแกงกระแสบ
หวานเสร็จ
ทำได้หลายเมนูคือกันเด้อครับ
มกก็ได้เนาะ
หมก หอมคือกันครับผมบัด
ไป
ไป
อุ่มเอาคือเก่าละ
อุ้มเอาเลย
ไอเอาด้วยกระตา
แม่นไปก่อนเลย มาหอดกอนน้ำใหม่อยู่น้ำหัวบานครับผมบาน
อือ
เป็นน้ำใหม่ป่าแล้วครับผมพอเพิ่น พอได้ไปแกงใส่กัน น้ำใหม่กิมชุ่งตัวนี้เขาเอิ้นน้ำใหม่กิมชุ่งหน่อยบ่
บ่แม่นอันนี้เขาเอิ้นไผ่เลี้ยง
พะยังบ่
อืม
โอ้พอคิดคือบ่ฮู้
ยังมาไอ้
พุ่นครับผม
เราบอกแม่บอกเหงาเลย้จ้ะ
เอ ย เพิ่นนี่ต้มกินกับป่นนี่หวานจ่วยๆเด้อครับ
แกงใส่กันเนี่ย ผักกูดเมื่อกี้ก็เก็บมาสองสามหยอด อ่ะใส่อันนี้ก็มา เอาขึ้นมา ใส่ไหนครับ
หาข้าวแหนงเพิ่นไปนำครับ
ไปเติมกันเนาะ
ไปตื่มกัน โอ้แหนงงามเลยตัวละ
ได้บ้านนี้แห้งหน่อย
ปอกแล้วทุบๆพี่น้องแกงใส่กันกับข่านี่สุดยอด เนี่ยอาหารอีสานบ้านๆ
ของโปรด ของโปรดผู้ใดแน่แกงหน่อไม้
ก็แล้วแต่ผู้มักคือเก่าล่ะครับ <laughs> โอ้นึกเพิ่นอีก
อีกบ่
แม่น ต่อน้ำมาใส่ครับผมเพิ่นจังเกิดดีถ้าบ่ค่อยมีน้ำเพิ่นก็บ่ค่อยปงบ่ค่อย เกิดดีปานใดครับ
นี่ อึ๊บ
เอาบาดนี้
อ่ะพ่อแกงอยู่ดอกอาบัดนี้
บ่แกงดอกเนาะ
พ่อแกงไปเติมกัน
โอ้ปงไว้ก่อนเก็บเอายานางครับผมมื้อนี้เต็มเลยครับยานาง แบบหลายเต็มรั้วเลยครับผม
นั่งริมรั้ว ไปแกง ใหม่พอดีเลยเนาะ
แม่นครับ หลายดีครับเต็ม
ตอนนี้ก็พอแล้วอ่ะ
พอแล้วบ่ เอาหน่อยแท้น้ำเขียวลืมๆจักแซ่บ
หลายเลยนี่บ่หน่อยเลย
<laughs> บ่
จ้ะอืม พอดีแกง
ไป
พอละพอดีแกงหลายๆแกงบ่เบิด
นี่ครับโอ้ครบเครื่องเลยครับมื้อนี้
โอ้ น้อเอาโพดเถอะบัดนี้
เออ
สวยๆเลย ไปถุงเฮานี่ใส่ได้หลายแนว
อืมคือซ้ำ เอาครับผม มาเบิ่งผลงานเลยครับ การหาอยู่หากินน้ำมันน้ำบานครับผม หัวไร่ปลายนาครับหน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้กินชุ่งแน่ นะครับผม หน่อไม้เลี้ยงแน่
หัวรอสวนเนาะ
แม่นครับผม เพราะว่าฝนฮอดตะหยุดบางเที่ยงก็เลยไปไสบ่ได้แล้วครับผม
เป็นยังไงก็ไม่ได้
เป็นแย่ไข่บ่ได้ครับเพราะว่าฝนตกนี่น้ำมันจะเข้าในห้างหมดนะครับผม ฟัดแม่บ่ออกครับผมฝนตก
หลายเติบอยู่ตัวหนอนี่นึกว่าบ่หลาย
เอามาเบิดเนาะค่ะแม่กิ๊ก
กำลัง กำลังจ้า อันนี้น้ำใหม่ไว้ก่อนจ้ะ บ่ชัดเป็นบ่เห็นอยู่นี่
บ่บ่งาม
บ่งาม อ๋อข้าสายตัวละ เอ้า
นี่ครับผม
อุ้ย ยังสวย
ได้หลายเด้อครับผมนี่ ปอกแล้วนี่ขาวจนพูนพี่น้องบัดนี้
อย่างสวยอย่างเยอะ ทั้งคาปลาทั้งคาอันปลูกใส่กันเนาะ
ครับผม แม่นครับผม ค่าป่าสิสูงกว่ายาวๆนะครับผมค่าบ้านเพิ่นฮอดตะปงกะ
สันกว่า
บ่ยาวปานใดครับผมนั่น
สันกว่าแต่ว่าก็อวบอยู่ได้ละ
แต่รสชาติแซ่บคือกันครับผม
แซ่บคือกันจ้ะ
เอาวางลงไม่คิก
อ๋อจังสีละนอนบ่
จ้า
จ้าสำหรับผลงานคลิปวันนี้นะจ๊ะเป็นคลิปของวันที่ สิบสองโอ้สิบสามจะไม่น้อง สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะ เมื่อกี้ก็พอกี้กะ พาหากินน้ำหัวน้ำสวนเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อกี้ก็พอกี้ก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจากไหนก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งน้ำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า เมื่อกี้ก็พอกี้ก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้ะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะที่คอมเมนต์ที่เขามาให้กำลังใจแม่กิ๊กก็พอกี้จ้า
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กก็พอกี้ก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้ล่ะจ้ะไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ นี่แม่กิ๊กก็พอกี้ก็ขอตัวกลับบ้านก็ได้จ้ะไปปอกข่าปอกหน่อไม้จ้ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผม สิว่า บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
จ้าจ้ามา บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะไปนอกสิปอกซอยแบบที่นี่ อ่าปอกซอยไม่คิงเลยเด้อ
ซอยกันแหละครับเพื่อจะได้กินไวๆ